นะครับก็เป็นรูปแบบของกองทุนเปิดทั่วๆไปเลยนะครับก็ต้องอธิบายครับว่าปกติแล้วกองทุนที่ไปลงจากเมืองไทยอะนะครับที่ไปลงทุนใน asset ต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะของFund of Fund หรือว่าคือพูดง่ายๆว่าเราจะเอาเราระดมเงินจากคนไทยใช่ไหมจากเงินบาทเนี่ยแหละแต่ว่าจะ บริษัทจัดการลงทุนตรงนี้เนี่ยก็จะเอาเงินตรงเนี้ยครับไปลงทุนในกอง นั้นๆที่มีอยู่ในต่างประเทศอยู่แล้วนะครับมันจะไม่ใช่การลงทุนทางตรงเลยนะครับแล้วเพราะฉะนั้นในกองของทางบลจ.วรรณน่ะครับที่ออกมาแบบนี้เนี่ยเป็นลักษณะเดียวกันนะครับก็คือมีการนำเงินของคนไทยเนี่ยไปลงทุนใน Bitcoin ETF ที่ list ซื้อขายอยู่ในตลาดอเมริกาอยู่แล้วนะครับเป็นลักษณะของ Fund of Fund นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะคงจะเรียกว่าไม่ใช่ Bitcoin ETF เวอร์ชันไทยแลนด์ก็คงจะเรียกแบบนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็น
ค่ะ
ETF เนี่ยครับข้อสังเกตสำคัญเลยอะครับมันจะต้องเป็นลักษณะคล้ายๆกับหุ้นหรือว่าหลักทรัพย์อะครับที่เทรดหรือว่าซื้อขายอยู่ในสตรีมมิงอธิบายง่ายๆเลยนะครับเหมือนหุ้นตัวหนึ่งอะนะครับแต่ว่ากองทุนรวมเนี่ยจะไม่ได้มีการซื้อขายอะครับอยู่ในแพลตฟอร์มโบรกเกอร์เหมือนกับที่เป็น ETF เพราะฉะนั้นคือกองที่เราพูดถึงกันเนี่ยครับมันไม่ใช่ ETF นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้ต่ำเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมาะสมสัญลักษณ์ความเสี่ยงเนี่ยนะครับก็อยู่ระดับ8ก็เรียกว่า8เต็ม10อะครับคือความเสี่ยงก็ค่อนข้างสูงนะ ก็ถ้าเป็นกองทุนที่เราพูดถึงกัน ในช่วงนี้ในข่าวที่ผ่านมาเนี่ยครับ เป็นกองประเภท Passive Fund นะนั่นหมายความว่าพอคือเป็นการเอาเงินของเราอะครับไปลงผ่าน ETF ในต่างประเทศซึ่ง ETF ในต่างประเทศเนี่ยก็เป็นกอง ETF ที่เน้น track ตามราคาบิตคอยน์ในกระดานจริงใน Exchange จริงๆเลยนะครับเวลาที่
อืม ค่ะ
บิตคอยน์เขาขึ้นไป 70,000 72,000 อะไรเงี้ยครับตัวกองทุนรวมเนี่ยก็มี NAV หรือว่ามูลค่าเนี่ยที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการที่เราไปลงทุนในลักษณะของ Passive เนี่ยมันต้องมองเป็นภาพยาวนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันอาจจะมีบางช่วงที่ราคามันอาจจะร่วงลงหรือบางช่วงที่ราคามันอาจจะพุ่งขึ้นนะครับก็คือมันก็อาจจะไม่เหมาะกับการลงทุนที่เป็นกลยุทธ์นะถ้าเกิดเป็นเชิงกลยุทธ์เนี่ยมันอาจจะต้องลงทุนลักษณะของ
อืม
Active Fund นะคือหมายถึงว่าผู้จัดการกองทุนเนี่ยมีการสับเปลี่ยนเข้าออกของตัว Asset รู้เรื่องของ Market Timing นะครับเพื่อที่จะให้ตัวกองเนี่ยครับมีผลตอบแทนที่ดีที่สุดตลอดเวลาแต่ถ้าเป็น Passive เนี่ยจะเป็นการสร้างผลตอบแทนนะครับที่เน้นอิงไปกับราคาของสินทรัพย์อ้างอิงนะครับ บิตคอยน์ขึ้นกองก็ขึ้นบิตคอยน์ลงกองก็ลง นะครับเพราะนั่นคือถ้าเกิดใครจะลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยถ้ากองทุนรวมที่เกี่ยวกับบิตคอยน์เนี่ยครับคืออาจจะต้อง มองภาพยาวๆไปเลยอย่าไปมองแบบ3เดือน6เดือนอาจจะต้องมองเป็นหลักปีขึ้นไปนะครับหรือรอ Market Timing ไม่จำเป็นต้องซื้อวันนี้นะครับไปรอสมมุติราคาบิตคอยน์เขาลงมาสัก 10% เขาเข้าไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับต้องมีกลยุทธ์ส่วนตัวนิดหนึ่งในการที่หาจังหวะในการเข้านะครับ